สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่องสวนวิถีเราวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู การทำเล้าไก่ สไตล์มินิมอล นะครับ ผมจะใช้พื้นที่แปลงผักเดิมของผมนะครับเปลี่ยนให้กลายเป็นเล้าไก่สไตล์มินิมอลสไตล์วินเทจหรือสไตล์ไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็เคลียร์ตัวแปลงผักให้เรียบร้อยก่อนนะครับแปลงผักตัวเดิมแล้วก็ ผมจะทำนะครับ ตั้งเสานะครับเป็นเสาเหล็ก ใน4มุมของ รอบๆบริเวณขนาดเดียวกับแปลงผักเดิมที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ผมก็นำอิฐแดงนะครับมาวางไว้ที่มุมนะครับเป็นฐานเพื่อที่จะทำเป็นตอหม้อของเสานะครับ อิฐแดงเนี้ยก็เป็นอิฐแดง2รูธรรมดาทั่วไปนะครับและปูนที่ใช้เนี่ยก็เป็นปูนนะครับปูนสำเร็จรูปนะครับที่ผสมทรายเรียบร้อยแล้วเราแค่นำมาผสมน้ำนะครับให้เข้ากันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ใช้อิฐแดงนะครับก่อขึ้นเป็นเหมือนตอหม้อเพื่อที่จะวางเสาเหล็กนะครับที่ผมจะทำเป็นเสาของเล้าไก่ ในสไตล์ของผมเองนะครับ ก็ก่อไปเรื่อยๆนะครับให้สูงเท่ากับขนาดความมีความสูงเท่ากับขนาดของอิฐบล็อกหรือว่า แปลงผักเดิมนะครับ เสาเหล็กที่ผมใช้เป็น เสาคอกไก่เล้าไก่นะครับผมมีเหล็กเดิมอยู่แล้วนะครับเป็นเหล็กที่มีขนาด หน้า2 คูณ 1 นิ้วนะครับ ตอนนี้เราก็ก่อขึ้นมาได้เท่ากันกับ บริเวณอิฐบล็อกหรือว่าขนาดของแปลงผักเดิมนะครับ ก่อขึ้นมาให้เท่ากัน กับขนาดของอิฐบล็อกหรือแปลงผักเดิมได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำเสานะครับเสาเหล็กขนาดหน้า2 คูณ 1นะครับ มาตั้งบริเวณมุมนะครับณตอนนี้เราจะเทนะครับเอาปูนที่ผสมน้ำปูนสำเร็จที่เราผสมน้ำเรียบร้อยนะครับเราจะใส่หินเข้าไปด้วยนะครับในขณะที่เราจะตั้งเสา นะครับของเล้าไก่ ตอนนี้ให้ใส่หินเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของบริเวณตอหม้อที่เราจะตั้งเสา ให้กับเล้าไก่ของเรานะครับ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะครับก็ให้เทปูนที่ผสมหินเข้าไปแล้วเนี่ย ลงไปใน บริเวณบล็อกที่เราก่อขึ้นมาด้วยอิฐแดงนะครับบล็อกมุม ของเล้าไก่ ในขณะที่ เราเทปูนลงไปแล้วนะครับ ให้พยายามเอาเกียงหรือไม้นะครับแหย่ๆเพื่อให้ปูนไหลลงไป ชิดๆขอบให้แน่นๆที่สุดนะครับ หลังจากที่เรานำเสามาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้ขณะที่ปูนเริ่มหมาดๆนะครับ ยังไม่อย่าเพิ่งรอให้แห้งสนิทนะครับ ผมก็เริ่มมาจับระดับน้ำนะครับ เพื่อให้เสาเหล็ก ของเล้าไก่เนี่ย ของเราตั้งตรงและได้ระดับน้ำนะครับ ไม่เอ็นไปเอ็นมานะครับ โดยผมจะใช้ตัวเหล็กฉากนะครับ ที่เป็นเหล็ก ที่เหลือที่มีอยู่นะครับ ค้ำทั้ง4ด้านของ เสา เหล็กหน้าสองของเรานะครับ โดยดูระดับน้ำ เป็นหลักนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะตั้งเสา นะครับ1ตัวก่อน ด้านใดด้านหนึ่งก่อนของเล้าไก่ก่อนนะครับ เพื่อให้ ได้ระดับก่อนที่เราจะไปทำเป็นตอหม้อของเสาในด้านอื่นๆ เมื่อเสา ตัวแรกนะครับ ได้ระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำแบบเดียวกันกับ3ด้านที่เหลือมุมทั้ง3ด้านที่เหลือของเล้าไก่เลย ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เทปูนลงไปในตอหม้อที่เราตั้งเสาเรียบร้อย แล้วก็รอให้ปูนแห้งให้สนิทนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะใช้เหล็กที่มีขนาดเดียวกับเสานะครับ ซึ่งมีขนาด2คูณ1เหมือนกันนะครับ มาออกเชื่อมเข้ากับด้านบนของเสา ทุกต้นทั้ง4ต้นเลย เพื่อ ทำเป็นคานรับนะครับ ตัวโครงหลังคาของเล้าไก่เรา หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะนำ เหล็กนะครับที่มีขนาด1คูณ1นิ้วเหล็กกล่องนะครับที่มีขนาด1คูณ1นิ้วมา ตั้งเป็นเสาตรงกลางนะครับ เพราะว่าหลังคาของเล้าไก่เนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำเป็น หลังคาจั่วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีเสากลางเพื่อรับ แกนกลางของ จั่วหลังคาเล้าไก่ของเรานะครับ เสาเหล็กนะครับ ผมใช้เป็นเสาเหล็กแกนกลางนะครับ ตั้งตรงกลาง ของเล้าไก่เลยนะครับ เหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเหล็กกล่องขนาด1นิ้วคูณ1นิ้ว ในขั้นตอนที่ตั้งเสานะครับ เสาแกนกลางนะครับ เพื่อรับคานหน้าจั่ว ผมใช้เหล็กฉาก3ทางแบบที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับ เจาะยึดเข้านะครับ กับตัวคาน นะครับ ตัวคานเหล็ก โครงเล้าไก่ของเรานะครับ น็อตที่ใช้ยึดนะครับน็อตที่ผมใช้ยึดเนี่ยเป็นสกรูครับเป็นน็อตสกรูปลายสว่านนะครับสำหรับยิงยึดกับเหล็กนะครับผมก็ เจาะ ยิงยึดเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ ตัวเสาแกนกลางเนี่ยแข็งแรงนะครับแข็งแรง มากๆขึ้นไปอีกหลังจากที่ยิงเหล็ก ตัวเหล็กฉาก3ทางตัวนี้ยึดกับ คาน เล้าไก่แล้วนะครับก็ เพื่อนๆสามารถที่จะออกหรือว่าเชื่อมตัวแกนกลางเนี่ยเข้ากับคานอีกขั้นตอนหนึ่งก็ได้เพื่อเพิ่มความแข็งแรง แต่ในกรณีนี้นะครับ ในที่ผมทำเนี่ย ผมก็จะใช้น็อตยิงยึดอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าตัว โครงคานหลังคาของเราเนี่ยจะใช้เป็นโครงไม้นะครับไม่ใช่โครงเหล็กแล้วก็หลังคาที่เราจะ ทำตัวเล้าไก่เนี่ยผมมีสังกะสีเก่าเหลือใช้นะครับเราก็จะนำตัวนั้นมาทำเป็นหลังคาเลยนะครับ ก็ให้ยึดทั้งสองฝั่งเลยนะครับให้ตั้งเสายึดทั้งสองฝั่งเลยนะครับของตัว เพื่อที่จะให้เป็นเสา รับแกนกลางของหลังคาหน้าจั่วของเรานะครับ ตัวนี้ผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับถ้าใช้วิธีเดียวกันกับผมนะครับ ถ้าจะยึด ด้วยเสาแกนกลางเข้ากับคานโครงเล้าไก่นะครับก็ให้เพื่อนๆยึดทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับให้ยึดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้ายึดฝั่งเดียวก็มีโอกาสที่จะไม่แข็งแรงได้ อยากเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกก็ สามารถที่จะ ออกหรือว่าเชื่อมนะครับ ตัวเหล็กแกนกลาง รับคานนี้ นะครับ เพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ ก็หลังจากนั้นนะครับในขั้นตอนถัดมานะครับเราจะมาเริ่มทำนะครับ ผมจะใช้ตัวคานไม้นะครับวางไปบนเสา นะครับเสาแกนกลางเนี่ย เป็นคานไม้เพื่อที่จะรับเป็นแกนกลางของหลังคาหน้าจั่วของเรา ในการยึดก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะใช้เหล็กฉาก3ทางแบบเดียวกันกับที่ยึดเสาแกนกลางเลยนะครับเพื่อที่จะยึดคานตรงกลางของหลังคาหน้าจั่วของเรา นะครับ ตรงนี้ก็ ผมใช้วิธีการยึดเหมือนกันครับแต่ตรงเนี้ยในเมื่อ ผมใช้เหล็กฉาก3ทางเจาะยึดตัวไม้กับตัว เสาแกนกลางเหล็กแล้วนะครับโครงเหล็กแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกหรือว่าเชื่อมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กกับไม้นะครับ ใช้เพียงเหล็ก3ทางนะครับเป็นตัวเจาะยึดไม้กับเสาแกนกลางได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับให้เพื่อนๆยึดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับ ตัว เสา ตัวคานหลังคาจั่วของเรานะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆต้องยึดทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากเรายึดน็อต ตัวคาน โครง หลังคาจั่วเล้าไก่ของเราแล้วนะครับผมก็ ซื้อตัวไม้นะครับตัวนี้ผมซื้อไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้โครงสำเร็จรูปนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งไม้โครง เนื้อแข็งสำเร็จรูป ไม้ตัวนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับที่ผมใช้ไม้ตัวนี้นะครับนำมาตัดครึ่งเลยนะครับความยาวของไม้โครง หลังคาตัวนี้นะครับ มีขนาดยาว2เมตร50นะครับผมตัดครึ่งทั้งหมดทั้ง4ท่อนยาวๆนะครับก็จะได้เป็น ท่อนสั้นๆทั้งหมด8ท่อนนะครับ ที่ใช้ไม้ตัวนี้นะครับใช้ไม้ตัวนี้เอามาทำอะไร สำหรับเล้าไก่ของเรานะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวโครงนะครับตัวโครงไม้จันทัน เพื่อที่ใช้เป็น แกนนะครับเป็นโครงจันทันรับกับแป หลังคาหน้าจั่วของเล้าไก่ของเรานะครับ หลังจากที่เราตัดแบ่งครึ่งแล้วนะครับในขั้นตอนนี้นะครับผมก็เอาตัวไม้ที่ตัดแล้วเนี่ยครับมาวัดขนาดนะครับเพื่อที่จะตัดให้ได้มุมนะครับ เวลา เรานำมายึดนะครับ กับตัว คานหลังคาหน้าจั่วนะครับมันจะเข้า มุมกันพอดีผมจะตัดเป็นเฉียงนะครับตรงนี้ไปวัดเอาเลยนะครับเพื่อนอยากให้ เฉียงขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความสูงของแกนกลาง ที่รับคานหน้าจั่วนะครับก็ไปวัดตามหน้างานเลยนะครับ ก็เมื่อตัดมุมเฉียงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับแบบวิดีโอนี้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับตัดให้ครบทุกท่อน ไม้ทั้งหมด8ท่อนที่เราได้ตัดเอาไว้แล้วก็ให้เพื่อนๆแบ่งขนาดนะครับ ให้ได้ขนาดหารออกมาเป็น4ส่วนนะครับ คานหลังคาของเรา หารออกมาเป็น4ส่วน นะครับเพื่อที่จะวางไม้ทั้งหมด ตัวจันทันเนี่ย เป็น4เส้นนะครับ4เส้น แล้วก็ขั้นตอนนี้ผมก็จะวัดเอาไว้ก่อนนะครับ เมื่อวัดไว้ก่อนแล้วก็นำไม้ทั้งหมดที่เราตัดเอาไว้นะครับมาเจาะยึดเข้ากับคานหน้าจั่วหลังคาหน้าจั่วของเราได้เลยนะครับให้ครบทุกตัวเลยนะครับแบบที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ น็อตที่ผมใช้ยิงยึดไม้กับไม้นะครับตัวนี้ผมก็ใช้เป็นน็อตสกรูนะครับปลายสว่านเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันจะสะดวกในการ ยิงยึดเลยนะครับ ยิงยึดไม้กับไม้เข้าไปได้เลยผมจะไม่ใช้ตะปูตอกนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การตั้งเสาทำโครงหลังคาให้กับเล้าไก่ ในสไตล์มินิมอลของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปต่อไปนะครับ EP ที่ 2 ว่าผมจะทำตัวเล้าไก่ออกมาในรูปแบบไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสวนวิถีเราให้ด้วยนะครับ